สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้สึกคุ้นเคย กับชื่อของผู้หญิงในรูปหรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกคุ้นเคย แต่กลับนึกไม่ออก ตัวผมขออนุญาตเป็นคนระลึกความหลัง ให้เพื่อนกลับมาจำเธอได้กับ Cyrille แลนผู้พิทักษ์สูงสุดแห่ง Belobog คนที่แปด ณ Blackwater Pass เราได้เจอกับเด็กหญิงลึกลับคนหนึ่ง เมื่อเราได้คุยกับเธอ เธอจะแนะนำตัวว่าเธอชื่อเซริล และเหมือนเธอจะติดอยู่ในลูปนี้มานานแล้ว เธอไม่สามารถออกไปจากวังวนกล่องนี้ได้ ซึ่งตัวเธอก็อยากจะออกจากลูปนี้ เพื่อที่จะได้ไปเจอกับพี่สาวและเขาคนนั้น เพราะว่าเขาคนนั้นให้สัญญากับเธอว่าจะทำให้เธอได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และต่อให้เราพยายามช่วยเธอมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถพาเธอออกมาได้ และตัวของเธอยังคงตัดพ้อว่า ในกรณีที่เธอทำผิด เธอควรจะขอโทษ แต่ในกรณีนี้เธอถูกขังอยู่ในกล่อง เธอควรจะขอโทษใครกัน และต่อให้เราพยายามช่วยเธอมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถพาเธอออกมาได้ เธอจึงบอกกับเราว่า เธอจะยืนรอพี่สาวเธออยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นห่วง ตัวเราก็ได้แต่คิดว่า เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นภาพหลอนจากแฟกเมนตัม เมื่อเราเดินผ่านแบ็ควอเตอร์พาธตรงที่เซริลเคยอยู่ เรากลับพบว่าทั้งกล่องและเซริลได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่ไดอารี่ที่ตกอยู่ตรงนั้น และในไดอารี่นั้นเราได้รู้ว่าเขาคนนั้นที่เซริลพูดถึง ชื่อว่าสเตฟาน และสเตฟานได้สัญญาว่าจะพาเซริลออกจากบ้านหลังเล็กๆใน Underworld ไปใช้ชีวิตที่ดีกว่าและสบายขึ้น ซึ่งในไดอารี่นั้นดูเหมือนว่าตัวเซริลเองจะเชื่อมั่นในคำพูดของสเตฟานมาก ซึ่งต่อมาในพื้นที่ Silvermane Guard Restricted Zone เราจะได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางกล่องมากมาย เมื่อคุยกับเธอ เราจะจำได้ว่าเธอคือเซริล แต่เหมือนตัวเธอจะจำไม่ได้ว่าเราเป็นใคร และยังจำเรื่องราวบางอย่างของตัวเองไม่ได้อีกด้วย เธอไม่ต้องการจะทำอะไร เพียงแค่รอให้คุณสเตฟานตัดสินใจให้เธอ ตัวเราจึงตัดสินใจช่วยเธอออกจากกล่องนี้อีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าการช่วยเหลือของเราจะทำให้เธอจำอะไรบางอย่างได้ ในความทรงจำนั้น เธอได้เห็นผู้คนมากมายกำลังมองมาที่เธอ และข้างๆเธอก็มีคุณสเตฟานอยู่ แต่ข้างๆเธอนั้นกลับไม่มีพี่สาวอยู่ แต่ดูเหมือนว่าผู้คนพวกนั้นที่ยืนอยู่จะก่นด่าและสาปแช่งเธอ แต่คุณสเตฟานก็ยังยืนให้กำลังใจเธออยู่ข้างๆ และเมื่อตัวเราหลับตาลง กล่องพวกนั้นก็กลับมาอีกครั้ง เราจึงตัดสินใจช่วยเธอออกจากกล่องอีกรอบ และดูเหมือนครั้งนี้จะทำให้เธอจำอะไรบางอย่างได้มากขึ้น ซึ่งหลังจากที่เธอจำอดีตของเธอได้ ตัวเธอก็ไม่ได้อยากให้เรารับรู้ว่าตัวเธอในอดีตนั้นเป็นใคร และยังบอกอีกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เราลืมชื่อเซริลนี้ซะ เธอบอกว่าสาเหตุที่ไม่สามารถบอกเราได้และอยากให้เราลืมชื่อ ก็เป็นเพราะว่าคุณสเตฟานบอกว่าเธอไม่ควรเปิดเผยตัวตน เมื่อเธอพูดกับเราจบ เธอก็ได้ตัดบทสนทนาลง ตัวเราจึงทำได้เพียงออกมาจากตรงนั้น และด้วยความสงสัยของเรา เราจึงไปถามกับดัน เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่โผล่มาพร้อมกับกล่องอาวุธ โดยดันได้บอกว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเราพูดมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ และเราได้ถามอีกว่าดันได้รู้จักกับคนที่ชื่อสเตฟานไหม เพราะว่าดันพอจะมีตำแหน่งอยู่ในกองทหารซิลเวอร์เมน ซึ่งตัวดันเองก็ไม่รู้ว่าคนที่ชื่อสเตฟานนั้นเป็นใคร และตัวดันได้บอกว่าถ้าเขารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาจะส่งข้อความมาหาเราทันที ในวันถัดมา ดันได้ส่งข้อความมาหาเราว่าตัวเขานั้นได้ส่งกองทหารไปสำรวจในพื้นที่ที่เราบอก และได้เจอกองจดหมายกองหนึ่ง ซึ่งดันได้ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนถึงเซริลให้กับเรา ในจดหมายฉบับนั้นเป็นจดหมายที่สเตฟานได้เขียนถึงเซริล โดยเนื้อหาส่วนใหญ่ในจดหมายจะเป็นการปลอบโยนเซริลจากเรื่องเสียหายๆที่เธอได้รับในตอนนี้ โดยสเตฟานได้บอกว่าตัวเขานั้นจะไม่ได้อยู่ข้างเซริลสักพัก แต่ตัวเซริลห้ามเชื่อใจคนอื่นเด็ดขาด เพราะคนพวกนั้นเป็นคนไม่ดีที่จะหลอกใช้เซริล และในส่วนหนึ่งของจดหมายเราจะได้รู้อีกว่าพี่สาวของเซริลได้หายตัวไปกว่าสิบปีแล้ว และยังไม่พบเบาะแสอะไรเลย และเมื่อเราไปที่ Everwinter Hill เราได้เจอ Guardian Shadow คนหนึ่ง ซึ่งตัว Guardian Shadow นั้นดูเหมือนจะไม่ได้อยากทำร้ายเรา และเมื่อเราคุยเราจะได้รู้ว่า Guardian Shadow นั้นคือ Cyrille แต่ดูเหมือนว่าตัว Cyrille ก็กลับจำเราไม่ได้เหมือนเดิม โดยตัว Cyrille ได้เอาแต่พูดตัดพ้อตัวเองว่าที่ทุกคนทิ้งเธอและไม่มาหาเธอ เป็นเพราะเธอไม่ฉลาด ไม่เข้มแข็ง และทำให้ทุกคนผิดหวัง และตัวเธอเองก็อยู่แบบนี้มานานแล้ว แม้เธอจะเบื่อ แต่เธอก็ยินดีที่คราวนี้เธอได้พบกับเรา หลังจากที่เธออยู่ตรงนี้มาอย่างเดียวดาย โดยคราวนี้เธอได้ขอให้เราช่วย และเธอจะเล่าเรื่องราวของเธอให้เราฟัง โดยตัวเราก็ตอบตกลงไป ซึ่งเธอได้บอกอีกว่าเธอนั้นกลัวที่เราจะปฏิเสธการที่เธอจะเล่าเรื่องราวของเธอให้เราฟัง โดยเมื่อเราช่วยเธอสำเร็จ เธอจะขอบคุณเราและบอกอีกว่าตัวเรานั้นช่างอ่อนโยน เหมือนคุณสเตฟาน โดยเธอบอกว่าตัวเธอคือ Cyrille ผู้พิทักษ์สูงสุดแห่ง Belobog โดยตัวเธอเองก็รู้ว่าตัวเธอนั้นไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง แต่ที่เธอมาเป็นผู้พิทักษ์ได้ เป็นเพราะพี่สาวของเธอ ที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์คนต่อไปกลับหายสาบสูญ โดยตลอดเวลานั้น ข้างๆตัวเธอก็มีคุณสเตฟานที่เปรียบเสมือนอาจารย์และเพื่อนที่คอยให้คำแนะนำเธอและช่วยเธอผ่านวิกฤตต่างๆมา แต่สุดท้ายตัวเธอที่โง่เขลาก็ได้ทำผิดพลาดไป และต้องจบชีวิตลง บางทีการที่เธอมาอยู่ตรงนี้ในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองทำไป จึงวนเวียนอยู่ในมิติแห่งนี้ แต่ตัวเธอเองก็ไม่แน่ใจว่านั่นจะเป็นความละอายหรือไม่ เพราะตัวเธอนั้นก็อยู่ที่นี่มานาน จนแทบจำไม่ได้แล้วว่าตัวเธอนั้นโศกเศร้า หรือเคยอับอายหรือเปล่า และในตอนนี้ตัวเธอนั้นต้องการเพียงความสงบ เธอจึงขอร้องให้เราช่วยจัดการเธอเพื่อมอบความสงบครั้งสุดท้ายให้แก่เธอ หลังจากเธอหายไป บนพื้นก็มีเครื่องประดับทองชิ้นหนึ่งตกอยู่ เมื่อเราเก็บเครื่องประดับนั้นมา เราจึงนำไปมอบให้กับมารย่า และตัวมารย่าก็ได้เก็บเครื่องประดับนั้นไว้ เพราะมันเปรียบเสมือนมรดกทางอารยธรรมแห่ง Belobog และตัวมารย่าได้ยื่นโบชัว เซริล ผู้ไร้เดียงสาให้กับเรา โดยบอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวของเซริล ก็อ่านได้จากโบชัวฉบับนี้ ซึ่งในโบชัวได้ระบุไว้ว่า เซริล เป็นเด็กที่เกิดในชนบทอันห่างไกลที่โอเวอร์เวิลด์ ตัวเธอได้เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก และต้องใช้ชีวิตอยู่กับเซริล่า พี่สาวที่มีอายุมากกว่าตัวเองหนึ่งปี เพียงแค่สองคน เซริลเป็นแค่เด็กธรรมดาที่ไม่มีความสามารถโดดเด่นอะไรเลย แต่กลับกันพี่สาวของเธอเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทางด้านภาษา คณิตศาสตร์ ตรรกศาสตร์ และด้านอื่นอีกมากมาย ตัวเซริล่าได้ผ่านการทดสอบ และได้เลือกให้เป็นทายาทผู้พิทักษ์สูงสุด ตอนอายุ สิบเอ็ด ปี แต่ในคืนก่อนวันที่ผู้สร้างเมืองจะพาเซริล่าไปอยู่ในป้อมคิวพอร์ต ตัวเซริล่าเองได้หายสาบสูญไป หลังจากค้นหาอยู่นานก็ไม่พบเบาะแสอะไร ตัวผู้สร้างเมืองจึงได้ยกเลิกการค้นหาเซริล่า และเริ่มที่จะคัดเลือกทายาทคนใหม่ แต่กลับกัน มาควิสสเตฟาน ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการภายใน กลับยืนกรานคัดค้านการคัดเลือกใหม่ และผลักดันเซริล ผู้เป็นน้องสาวของเซริล่า ให้เป็นทายาทผู้พิทักษ์สูงสุดแทน มาควิสสเตฟานได้บอกว่าเซริลนั้นมีความสามารถไม่เป็นรองพี่สาวของตนเลย และหลังจากการหารือภายใน สุดท้ายผู้สร้างเมืองก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของสเตฟาน และแต่งตั้งให้เซริลกลายเป็นทายาทผู้พิทักษ์สูงสุด การที่มาควิสสเตฟานได้พยายามผลักดันให้เซริลเป็นผู้พิทักษ์สูงสุดนั้น เป็นเพียงแค่กลอุบายที่ทำให้มาควิสสเตฟานมีอำนาจเพิ่มขึ้น และในตอนสุดท้าย ตัวเขานั้นกับพรรคพวกก็แทบจะควบคุมอำนาจในป้อมคิวพอร์ตได้ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกคำสั่งกดขี่ข่มเหงประชาชนมากมาย และในปีที่ สิบสี่ ของการดำรงตำแหน่งนั้น กลุ่มต่อต้านในหมู่ผู้สร้างเมือง ก็เริ่มวางแผนโค่นล้มสเตฟานและพรรคพวก โดยการเกลี้ยกล่อมกัปตันกองกำลังซิลเวอร์เมนให้เข้าร่วม และใช้การฝึกซ้อมทหารเป็นตัวล่อเซริลกับสเตฟานไปที่ซิลเวอร์เมนการ์ดเรติสติกโซน ซึ่งในวันฝึกซ้อมนั้นกลับมีเพียงแค่เซริลคนเดียว ไร้ซึ่งเงาของมาควิสสเตฟาน กัปตัน จึงได้ส่งกองกำลังซิลเวอร์เมนกลุ่มหนึ่งให้เข้าคุ้มกันผู้พิทักษ์สูงสุด และนำเธอไปในการไปสำรวจอาวุธยุทโธปกรณ์ในเขตหวงห้าม และพวกเขาก็ได้ฉวยโอกาสนั้นผลักเธอเข้าไปในกล่องอาวุธที่ยังเปิดอยู่ และได้นำกล่องอาวุธที่มีผู้พิทักษ์สูงสุดสลบอยู่ภายใน ทิ้งลงจากหน้าผา หลังจากการตายของเซริล กลุ่มต่อต้านได้พยายามค้นหาสเตฟาน แต่กลับไม่พบเบาะแสของสเตฟานเลย ถึงแม้ว่าเรื่องราวของเซริลจะเหมือนโศกนาฏกรรมอันแสนเศร้า ที่ถูกคนที่ตัวเองเชื่อใจหลอกใช้ ในสุดท้ายนี้ ตัวเราทำได้เพียงแค่ หวังว่าการพักผ่อนครั้งนี้ของเธอ จะเป็นการพักผ่อนที่สงบตามที่เธอต้องการเสียที สรุปแล้วทุกครั้งที่เราเจอเซริล เราจะเจอเธอพร้อมกับกล่องอาวุธ นั่นอาจเป็นเพราะว่าภาพสุดท้ายที่เธอได้เห็นก่อนที่เธอจะตาย อาจจะเป็นกล่องอาวุธทำให้เธอยึดติดกับมัน เปรียบเสมือนคุกที่กักขังเธอไม่ให้ไปไหน และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวเซริล สเตฟาน กลุ่มผู้สร้างเมือง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมต้องขอจบเรื่องราวนี้ไว้ก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ